ครับผมก็มาสวัสดีกันตอนเช้านะครับผมมีชมชุด ให้ดูนะครับผมวันนี้ชุดสามต้นนะครับผม ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นม่วงไหม น่าจะม่วงนะครับผมตัวนี้นะ สองกิ่งนี่ครับผม ตัวนี้นี่ บอกตรงว่าไม่รู้เลยว่าอะไรนะครับผม เป็นไม้เสียบพร้อมกันทั้งสามต้นนะครับผม อันนี้ต้นที่สองนะ ต้นที่สามต้นนี้ น่าจะเป็นคาร์เนชั่นนะ ก็น่าจะเป็นคาร์เนชั่นก็ไม้เหล่านี้ก็ไม้พัฒนาแล้วนะครับผมก็เผื่อท่านไหนอยากไปเลี้ยงดูกันนะครับผม สามต้นนี้อันนี้ไม้ชุดนี้จะโตขึ้นแล้วนะครับผมไม้โตแล้วนะ สามต้นนี้อยู่ที่280 บาท สามต้น280 บาทนะครับผมหากท่านไหนจะเอาไปเลี้ยงดูสำหรับไม้ชุดนี้นะครับผม ต้นนี้สวยมากนะต้นนี้นี่กิ่งเยอะมากโอเคได้เลย ส่วนเพชรบรรณานะครับต้นนี้ก็ยังอยู่นะครับผมต้นนี้ อ้วนมากๆนะไม้อ้วนมากเลยต้นนี้นี่ กิ่งความใช้ได้เลยนะครับผม ไปตกแต่งอีกนิดหน่อยนะเดี๋ยวผมจะแต่งไม้ให้ดูนะวันเสาร์นะมาจัดฟอร์มเพชรบรรณาให้ดูว่าเขาทำกันแบบไหนกันบ้าง จะได้ไม้ฟอร์มที่สวยนะตัวนี้สวยนะต้นนี้นี่อ้วนบึกๆเลยต้นนี้350 บาทนะครับผม350 บาทไม่มีค่าส่งนะครับผม ราคาไม่มีค่าส่งนี่ก็280 บาทสามต้นไม่มีค่าส่งหรือจะเอาเพชรบรรณาแบบ รวดเร็วทันใจที่เสียบกิ่งเอาไว้นะครับผมคุณป้านะครับผมหรือว่าคุณยายคุณพ่อคุณปู่ คุณน้าด้วยนะ <laughs> คุณน้าด้วยแมลงอะไรมาอยู่ตรงนี้นี่ คู่นี้ไป500 บาทนะไม่มีค่าส่งนะครับผมคู่นี้500 บาท หากชอบชุดไหนตัวไหนก็ทักทายมาได้นะครับผม ก็มาเช้านี้มาแค่นี้ครับผมเดี๋ยวตอนเย็นเจอกันใหม่ครับผมก็ขอบคุณและสวัสดีเลยครับผมสวัสดีครับ